เสียงกลองเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ จังหวะกลองหรือว่า beat เหล่านี้นะครับ มีความโดดเด่นที่สุดในยุค 80s แต่เป็นเสียงใดไปไม่ได้นอกจากเสียงกลองที่ใช้เอฟเฟกที่เรียกกันว่า gated reverb นั่นเองนะครับ gated reverb นี้มันเกิดขึ้นได้อย่าง เป็น accident นะครับ หรือเกิดขึ้นจากความฟลุกของมือกลอง Phil Collins ในปี 1980 ในขณะที่เขากำลังบันทึกเสียงโซโล่อัลบั้มให้กับเพื่อนในวง Genesis ด้วยเช่นเดียวกันนั่นคืองานของ Peter Gabriel นะครับ เป็นโซโล่อัลบั้มของเขานะฮะ Phil Collins บันทึกเสียงกลองโดยที่เขาไม่ได้ตีเครื่องทองเหลืองนะครับ ตี cymbal ใดๆนะครับ แต่การบันทึกเสียงกลองก็แบบว่าเกิด เป็นอุบัติเหตุขึ้นมา เพราะว่าทางห้องบันทึกหรือว่า Control Room เนี่ยลืมปิดไมค์ที่เขาเรียกว่าไมค์ Talk Back ที่ใช้สื่อสารในระหว่าง ผู้ที่อยู่ใน Control Room แล้วก็ผู้ที่อยู่ในห้องอัดนะครับเขาลืมปิดไมค์ตัวนี้ไมค์มันก็เลยเกิดการเก็บ ambient ของเสียงกลองนี้ขึ้นมานะครับทำให้ได้เสียงแบบใหม่ขึ้นมา แทนที่ จะมีการแก้ไขให้เป็นเสียงกลองอย่างที่เคยบันทึกกันผ่านๆมา Phil Collins บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบใจกับเสียงนี้จังเลยนะครับ ก็เลยทำการบันทึกเสียงกลองในเทคนิคนี้ตลอดทั้งเพลงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ Phil Collins ได้นำเอาเทคนิคนี้ไปใช้ในโซโล่อัลบั้มในชุดแรกของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณจะฟังเสียงกลองแบบ Gated Reverb จาก Phil Collins ได้จากเพลงที่มีชื่อว่า In the Air Tonight ของ Phil Collins ในชุด Face Value นั่นเองนะฮะ นอกจากเสียงกลองจริงที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นโดยความฟลุกของ Phil Collins จนได้เทคนิคที่เขาเรียกว่า Gated Reverb แล้ว ยุค 80s ก็ยังเป็นการมาถึงของ Drum Machine หรือกลองโปรแกรมนะครับ เป็นกลองที่ไม่ต้องใช้มือกลองสร้างสรรค์เสียงกลอง เราสามารถสร้างเสียงกลองทั้งเพลงได้เพียงแค่ปลายนิ้วกดปุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็การมาถึงของกลองโปรแกรมในยุค 80s จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกคนนี้ครับ พระเอกที่มีชื่อว่า Lin LM1 นะครับ หรือเรียกกันว่า Lin Drum Lin Drum นั่นแหละครับ เป็นกลองโปรแกรมที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลง ป๊อปแนวเพลงร็อกหรือจะเป็นแนวเพลงแบบฮิปฮอปก็ดีนะครับ ก็ยังใช้เจ้า Linn LM1 นี้เป็นหลักในการสร้าง beat นะครับ แล้วก็คู่แข่งของ Linn LM1 ก็มีครับ นั่นคือ Roland TR 808 นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องสังเคราะห์ เป็นตัวสร้าง beat หรือว่า beat maker อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมในยุค 80s นะครับ อีกหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าก็มีความนิยมไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ Emu นะครับ Drumulator นะครับ นี่คือการใช้อุปกรณ์ในการสร้างเสียงกลองที่ต้องบอกว่าเป็นความเป็นดิจิทัลละ เราไม่มีความเป็นอนาล็อก ไม่ต้องใช้พึ่งพาคนละ แต่ว่าความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ 80s เนี่ยมันมีความเขาเรียกความซนอะ โปรดิวเซอร์หรือศิลปินนักร้องใดๆก็ดีในยุค 80s เนี่ยก็มีรากฐานมาจากยุค 70 จะเป็นยุคกลาง 7 หรือยุคปลายใดๆก็แล้วแต่ก็ยังมีความหลงใหลในความเป็นอนาล็อก เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการ Merge กันขึ้นมาระหว่าง sound analog กับ sound digital นะครับ เสียงกลองหลาย ๆ เพลง หรือแม้กระทั่งเสียงเบสก็ดีนะครับ แม้ว่า 80 จะมีความเป็น synth bass จะมีความเป็น synthesizer จะมีความเป็นกลองโปรแกรม แต่ก็โปรดิวเซอร์หรือศิลปินหลาย ๆ คนก็ยังนิยมที่จะใช้ sound แบบอนาล็อกนะครับ เล่นทับ เล่น dub เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะต้องการให้เกิดความเป็นมวลเสียงในความเป็นอนาล็อก มีความเป็น warm มีความเป็นเสียงที่เข้มขึ้นมา ก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของดนตรี 80s sound แบบ 80s ที่ต้องบอกว่าเป็นยุคที่สนุกสนานมากๆ กลองโปรแกรมหรือที่เราเรียกกันว่า Drum Machine ทำไมมันถึงส่งบทบาทแล้วก็ได้รับความนิยมแพร่หลายแน่นอนฮะ มันไม่ต้องจ้างคนมาตีไงฮะ ไม่ต้องเสียค่าจ้างอัด คุณมี Lin Drum คุณมี TR 808 คุณอยู่ในห้องอยู่ในสตูดิโอหรืออยู่บน stage คุณสามารถที่จะ play เจ้าสิ่งนี้แล้วมันก็ตีอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะฮะ อีกหนึ่งสิ่งที่มันสามารถทำได้อย่างแม่นยำนั่นก็คือว่ามันมีการ quantize ตัวโน้ตของกลองนะฮะ การ quantize คือทำให้มันเข้ากับจังหวะ ถ้าในกรณีก่อนหน้านี้ภาคของการอัดกลองเนี่ยแน่นอนในเมื่อความเป็นคนเข้าไปเกี่ยวข้อง มันก็จะมีความอ่อนล้านะครับ ตีไปตีมาอาจจะหนืดบ้างหน่วงบ้างในบางจังหวะบางห้อง ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะ quantize หรือทำให้มันตรงจังหวะได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลปัญหาเหล่านี้มันหมดไปนะฮะ เมื่อการมาถึงของ Lin Drum Roland 808 Emu Drumulator พวกนี้หมดไปอย่างสิ้นเชิงนะครับทำให้มันได้จังหวะกลองที่แม่นยำขึ้น แล้วก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไว้สั่งนะครับ หลายๆคนคงสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมยุค 50 ศิลปินนักร้อง หรือแม้กระทั่งนักแสดงก็แต่งตัวแบบนี้ใส่ทักซิโด ใส่สูท ผูกเนคไท แต่พอมายุค 70 การแต่งกายแฟชั่นเป็นแบบไหน Afro ความเป็น glam เกิดในยุค 70s แต่พอเรามาถึงยุค 80s เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันโดนปั่นใหม่ มันโดนบดละเอียดแล้วเอามาคลุกเอามาเคล้าใหม่ สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา สร้างรูปแบบใหม่ขึ้นมา สร้าง pattern ใหม่ขึ้นมา และรูปแบบสีสันงานดีไซน์ แฟชั่น ทรงผมต่างๆ นานาที่มันบ่งบอกแล้วก็เป็นองค์ประกอบหลักๆ ที่ทำให้เราจดจำยุค 80s ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการดีไซน์ การกำหนดรูปแบบต่างๆ นานาที่เกิดจากคนกลุ่มหนึ่งครับ คนกลุ่มนี้เขาไม่ได้อยู่ในอเมริกา เขาไม่ได้อยู่ในฝั่งอังกฤษนะครับ แต่เขารวมตัวกันที่ประเทศอิตาลีครับ อย่างที่เราทราบกันว่าอิตาลีเป็นเมืองแห่งแฟชั่นนะครับ เป็นเมืองแห่งสีสัน และแน่นอนครับ การมาถึงของคนหนุ่มในยุคนั้นนะครับ เขาใช้ชื่อกลุ่มว่า Memphis Group หรือว่า Memphis Milano นะครับ เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ เป็นกลุ่มที่รวบรวมดีไซเนอร์ ศิลปิน sculptor architect ทั้งหลายแหล่ช่างภาพนะฮะ มา brainstorm กัน มาคิดกันว่าเขาเบื่อหน่ายเหลือเกินกับศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรมที่ก่อนหน้านี้มันโดนครอบงำโดนความเป็น โมเดิร์นนะครับเราเรียกกันว่าศิลปะยุคโมเดิร์นเนี่ยมันครอบงำไปหมดนะครับทุกสิ่งอย่างมันมีเหลี่ยมมันมีมุมมีความคมมีสีที่เป็นสีแบบ monotone ขาวๆดำๆเทาๆอยู่ประมาณนั้นแต่ศิลปินกลุ่มนี้ดีไซเนอร์กลุ่มนี้บอกว่าไม่เอาละเบื่อหน่ายเหลือเกินกับไอ ความทื่อๆมาลื้อมาทื่อแล้วก็ฟอร์มก็ต้องไป support กับฟังก์ชันทำรูปทรงนี้มาเพื่อที่จะให้หยิบจับได้สเกลของโต๊ะเก้าอี้ต่างๆนานาเหล่านี้มันก็อยู่ในตำราเรียนเอาจริงๆถ้าใครเรียนพวกออกแบบหรือใครเรียนเขียนแบบมาจะรู้ว่าทุกอย่างมีสเกล human scale นะฮะโต๊ะเก้าอี้พนักพิงโต๊ะเอียงเท่าไหร่แต่ศิลปินกลุ่มนี้เขาบอกว่ารื้อให้หมดเบื่อหน่ายเหลือเกินนะฮะอะไรที่มันแบบเท่ๆ cool minimal less is more แต่คนพวกนี้บอก less is more น้อยนะมันน่าเบื่อขอจัดเต็มจัดเยอะๆเอาแบบว่าหลุดโลกไปเลยนะครับศิลปินกลุ่มนี้ได้รับความบันดาลใจมาจากงานแนว pop art นะครับงานแนวเขาเรียกว่าแนวคลาสสิกเอามาผสมผสานกันมีความเป็น kitsch นะครับ kitsch ก็คือมันมีความเป็นศิลปะแบบขยะ เอาสิ่งสิ่งหนึ่งมาแปรรูปร่างมันให้กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับโดยที่มันอาจจะไม่ได้เป็นของที่ไม่ได้มีมูลค่าค่างวดอะไรแต่เมื่อเอามารวมกันแล้วมันกลับกลายเป็นงานศิลปะมันกลับกลายเป็น product ชิ้นใหม่นี่คือคอนเซปต์ของ กลุ่มที่เขาเรียกว่า Memphis Group ครับและแน่นอนครับกลุ่มนี้มีผู้นำกลุ่มด้วยนะครับเขาชื่อว่าอิตอเรโซตัสครับอิตอเรโซตัสเป็นดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะครับเขามีบทบาทสำคัญในการออกแบบดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนถ้วยจานชามพรมโคมไฟโต๊ะเตียงตู้คือไอหมอนี่มันออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างจริงครับแล้วไอหมอนี่แน่นอนครับมันรวบรวมเพื่อนของมันทั้งหมดในประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็ ประเทศใกล้เคียงด้วยก็มีฝรั่งเศสแล้วก็มาด้วยมาจอยกัน ที่มาที่ไปของคำว่าชื่อของกลุ่มเขา Memphis Group มันก็เป็นความแบบแปลกๆประหลาดเหมือนกันนะเพราะว่าเขาบอกว่าที่เขาตั้งชื่อเมมฟิสทั้งที่เขาเป็นคนอิตาเลียนนะฮะทำไมไม่ตั้งชื่อว่ามิลานโนกรุ๊ปทั้งที่เขาก็จะมีมิลานโนแต่ก็มีเมมฟิสด้วยเมมฟิสมิลานโนคือมันยังไงก็ปรากฏว่าในวันที่เขามา meeting กันเนี่ย คือวันที่ 11 ธันวาคมปี 1980 อันนี้เป๊ะๆเลยนะตอนเย็นๆด้วยอ่ะเขาบอกว่าเขานั่งกันอยู่ในที่ประชุมเนี่ยแล้วมันก็มีคนเปิดแผ่นเสียงน่าจะเป็นแผ่นเสียงนะเป็น background ไอ้เจ้าบทเพลงที่มันคลออยู่ในระหว่างการถกเถียงกันในระหว่างการพูดคุยกัน brainstorm กันเนี่ยมันคือบทเพลงของบ๊อบดีแลนครับ บทเพลงของบ๊อบดีแลนเพลงนั้นนะมีชื่อว่า Stuck Inside of Mobile with the Memphis Blues ซึ่งอัลบั้มชุดนี้ของบ๊อบดีแลนออกในปี 1966 นะฮะอัลบั้มที่มีชื่อว่า Blonde on Blonde นะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาประทับใจเพลงนี้หรือเขารู้สึกว่ารำคาญไอ้เพลงนี้ที่มันเล่นอยู่แล้วก็อ่ะไม่รู้จะเอาอะไรตั้งเป็นชื่อกลุ่มก็เอาคำว่า Memphis ซึ่งมันอยู่ในชื่อเพลงด้วยเอามาดึงออกมาตั้งเป็นชื่อกลุ่มหรืออีกนัยยะหนึ่งเขาบอกว่าคำว่า Memphis เนี่ยมันมีอีกนัยยะหนึ่งคือมันเคยเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งใน วัฒนธรรมอียิปต์โบราณไม่มีชื่อเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองเมมฟิสแต่ผมก็ไม่เห็นจะเข้าทางไหนเลย เอาคือเลื่อยเปื่อยอ่ะคือดีไซเนอร์มันก็เหมือนนักมายากลอ่ะมันเขานึกออกป่ะมันสามารถพูดอะไรก็ได้ให้คนเชื่อแล้วก็ซื้ออ่ะงานดีไซน์ของเขาจากกลุ่มนี้ส่งอิทธิพลไปอย่างรวดเร็วและกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นวงการโทรทัศน์วงการภาพยนตร์วงการแฟชั่นวงการเพลงนะฮะถ้าใครมีงานดีไซน์ของกลุ่ม Memphis Group เนี่ยก็ถือว่าเป็นคน taste ดีแม้กระทั่ง ซีนหนึ่งใน ซีรีส์เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนยุค 80 ต้องรู้จักนั่นก็คือ Miami Vice นะครับ Miami Vice เป็นซีรีส์ที่บ่งบอกรสนิยมความเป็น 80s ได้เป็นอย่างดีนะครับและหลายๆฉากก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ ของกลุ่ม Memphis Group เนี่ยเข้าไปประดับอยู่ในฉากด้วยมันก็ส่งอิทธิพลไปสู่ผู้คนในการเสพในการที่จะเขาเรียกว่าอินกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน set up ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะทรงผมแล้วก็การใช้สีที่ตัดกันอย่างรุนแรงสีเหลืองเขียวดำแล้วเขาก็ใช้วัสดุใหม่ๆนะครับเขาชอบใช้วัสดุที่เป็นเงา วัสดุที่มันเป็นความเป็น พลาสติกนะครับเป็นสิ่งที่กลุ่มนี้ชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับต้องบอกก่อนว่ากลุ่ม Memphis Group เนี่ยตั้งขึ้นมาในปี 1980 นะครับพอมาถึงปี 1987 ช่วงปลายๆเนี่ยกลุ่มนี้ก็ยุติบทบาทแล้วก็ แยกย้ายกันไปนะครับแต่แต่ละคนก็ยังไปสร้างสีสันแล้วก็ยังไปสร้างงานดีไซน์มากมายนะครับเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ส่งอิทธิพลความมีสีสันความฉูดฉาดกลุ่มนี้เขามีความเชื่อมีปรัชญาในกลุ่มอยู่ 2-3 ข้อนะครับสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็ทำให้งานดีไซน์เขาออกมาเป็นแบบนี้หนึ่งสิ่งก็คือว่าเขาสนใจวัฒนธรรมของโลกที่3นะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของโลกตะวันออกก็ดีหรือวัฒนธรรมของ ทวีปแอฟริกาก็ดีเขาให้ความสนใจในรูปแบบการใส่เสื้อผ้าอาภรณ์การใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งดนตรีหรือ culture เขาก็จับนำมาใส่ในงานศิลปะหรือว่างานออกแบบของเขานะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เขาให้คุณค่าเป็นอย่างมากนั่นก็คือการเท่าเทียมกันของผู้ชายและผู้หญิงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้วัฒนธรรมของ modern หรือ modernism เนี่ยมันจะเป็นโลกของผู้ชายเป็น man's world เหมือนที่เจมส์บราวน์เคยบอกไว้นะครับผู้ชายจะเป็นใหญ่นะครับและผู้หญิงก็จะลดบทบาทลงในสังคมนะครับแต่พอมาถึงยุคของ Memphis Group หรือที่เขาเรียกกันว่าศิลปะในยุค Post Modern นะครับ สิ่งเหล่านี้ โดนทลายลง แล้วก็แทนใหม่แล้วก็ให้ค่าใหม่ให้กับความเป็น LGBTQ นะครับ ความเป็นสตรี ความเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งเหมือนกับสุภาพบุรุษด้วยเช่นเดียวกัน ในยุคนั้นน่ะเราถึงมีหนังเรื่อง Flashdance นะครับ เราถึงมีหนังเรื่องWoman in Red อะไรอย่างนี้นะฮะที่เป็นมีความเป็นผู้หญิงที่มีความแกร่งนะครับ มีบทบาทโดดเด่นขึ้นมาในสังคมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือว่าความเป็นคนที่เคารพในสภาพเพศ ความเป็น gender ของแต่ละคนนะครับ ในยุคก่อนหน้านี้ถ้าใครจะเป็นมีความเบี่ยงเบนเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ เราจะไม่ค่อยที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารเท่าไหร่นะครับ แต่พอมายุค 80s เนี่ย ทุกคนสามารถเปิดฟรีได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็เปิดเผยในความเป็น เกย์หรือความเป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันได้มากขึ้น โดยเฉพาะศิลปินในยุค 80s ไม่ว่าจะเป็นจอร์จไมเคิลก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลตันจอห์นก็ดีหรือเฟรดดี้เมอร์คิวรีนะครับสามคนนี้เขาก็เก็บงำความรู้สึกหรือความชื่นชอบของเขามาเนิ่นนานนะฮะ แต่พอมาถึง 80s อ่ะมันเริ่มมีกลิ่นนะครับ นี่คือความเป็นปรัชญาในการทำงานของกลุ่มที่มีชื่อเรียกว่า Memphis Group ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ รูปแบบงานออกแบบของกลุ่ม Memphis Group นะครับ ส่งอิทธิพลและเป็น inspire ให้กับคอลเลกชัน Haute Couture ของค่าย Christian Dior นะครับ นั่นคือคอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวในปี 2011 ถึงปี 2012 นะครับ และมันก็ยังเป็น inspire ให้กับอีกหนึ่งแบรนด์ เป็นแบรนด์ชั้นนำของอิตาลีด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือแบรนด์มิสโซนี่นะครับมิสโซนี่ใช้รูปแบบของกลุ่ม Memphis Group ในคอลเลกชันประจำฤดูหนาวในปี 2015 นะครับ และอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นแฟนคลับตัวยง แล้วก็ตามเก็บคอลเลกชันของ Memphis Group โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ของประดับตกแต่งบ้าน ต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคอลเลกชันของ Memphis Group อย่างมากมาย จะเป็นใครไปไม่ได้ครับเป็นศิลปินชาวอังกฤษจอมดัดจริตเดวิดโบวีนั่นเองนะฮะ หลังจากที่เดวิดโบวีเสียชีวิตลงไปในปี 2016 นะครับ ทรัพย์สมบัติต่างๆของเขาได้ถูกนำออกมาประมูลนะครับ และแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือคอลเลกชันของ